Giving Love Giving Life ครับผม
ซึ่งคอนเสิร์ตนี้นะคะเขาจัดขึ้นมาค่ะเพื่อหารายได้ให้กับผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
บิ๊กบอสคลื่นซี้ด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ตุ้ยธีรภัทร์อวดเสียงร้องนุ่มๆ กับบทเพลงอันแสนหวาน ให้ได้ฟังกันในคอนเสิร์ตการกุศล Giving Love Giving Life ร่วมโดยศิลปินรุ่นใหญ่ทั้งหรั่ง ออเคสตรา ทูน หิรัญทรัพย์ รวมไปถึงบุ๋มปนัดดา ที่มาจับไมค์โชว์ลูกคอกับเขาด้วย แต่ที่สร้างความประทับใจสุดๆ ก็เห็นจะเป็นเต๋าสมชาย ที่มาโชว์เพลงศรัทธา ซึ่งทำเอาผู้ชมร้องตามกันทั้งฮอลล์เลยแหละค่ะ รายได้จากการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ จะนำไปร่วมสมทบกองทุน น้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือค่ะ
ส่วนช่วงนี้เรามีข่าวดีมาบอกด้วยนะใครที่อยากจะไปฝรั่งเศสกับยาย่าอุรัสยาบ้างอ่าอยากไปใช่ไหม
ครับผม อืม อยากไปครับ
ไปฟังข่าวนี้กันค่ะ
ไนน์เอนเตอร์เทนชวนคุณไปเที่ยวฝรั่งเศส เมืองต้นตอแหล่งกำเนิดน้ำหอมชื่อดังระดับโลก กับยาย่าอุรัสยาสเปอร์บัน ในแคมเปญสุดพิเศษ ทเวล plus Summer in France ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทเวล พลัส
บันเทิงต่าง